สวัสดีครับพี่น้องยามมื้อเช้าครับบ่ได้ค่อยลงคลิปหลายเนาะตามมาครับสิพาไปเบิ่งการให้เหยื่อปลาปลาข่อหรือปลาหยังปลาซ่อน อันนี้บ่อปลาดุกน้อยแล้วครับ ตามมาครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่บ่อปลา ยายเลยยายเราแข็งแรงเด้เจ้าของบ่อ โอ้น่ะ บอกเลขบ่ยาย <laughs> เดี๋ยวตามมาครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องสนใจปลาซ่อนได้เด้อครับ กำลังให้เหยื่อปลาจักเดือนยาย
อันนี้ อันนี้สามเดือน
สามเดือนสี่เดือนก็มีเหรอครับ นี่ครับสนใจพ่อค้าแม่ค้านะครับสอบถามได้เด้อครับเด้อ มีรถส่งทุกสารทิศเด้อครับ สอบถามมาทางเพจผมก็ได้พี่น้อง ตัวงามงามปลาช่อน แม่นปลาควากับปลาช่อนปลาเดียวกันนี่เนาะยายเนาะ
แม่น
นี่ครับ
ปลาเข็งกับปลาช่อนก็มันคนละอย่าง
เออปลาเค็งกับปลาช่อนก็ยังใหญ่แล้ววะ เจ้าของบ่อได้นี่แล้วดูได้ใหญ่ไว้ อันนี้ปลาหยังครับ
เดียวกัน
ว่าโอ้หลายเด้ตะแกปลาคอเด้ พ่อค้าแม่ค้านะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับปลาช่อนแดดเดียวก็มีครับท่านอยากได้สั่งได้ครับผม ราคาคอยมาถามกันเนาะครับเนาะนี่ สอบถามทางเฟซผมก็ได้เด้อครับผม นี่ครับ อืมแล้วตามมาครับตามมา ครับมาครับวังหันกลับไปเบิ้งวิธีเราเกี่ย บ่อปลาอายุหน่อยเนาะครับวังหัน เออตามมาเรื่อยๆครับพี่น้อง มาครับตามมา อันนี้หมู่บ้านครับอันนี้บ่อปลาดุกครับ บ่อได้เก็บบอนบ่ใหญ่ เก็บพันธุ์ในเมื่อผุนย่างได้ครับพี่น้อง อันนี้ดังดักเอานกบ่นี่นี่ดักยัง นี่ นี่ กินนกกินปลานี่ครับ อันนี้ปลาสี่เดือนครับปลาช่อน ตัวงามครับสนใจแดดเดียวสั่งได้ครับเพชรได้ครับราคาค่อยคุยกัน ก็ขึ้นเลยด้วยนี่ นี่ครับผมหรือพ่อค้าแม่ค้าสนใจนะครับสอบถามผมทางเฟซก็ได้เด้อครับผม ส่งได้ทุกห้อยมีทุกทางครับมีหมดครับเขตละเอียด เขตจังหวัดละเอียดหรือไปทางสกลก็มีครับมีรถกระแลนครับทางขอนแก่นก็มีรถอีกขั้นครับ ทางไป แต่อีกทางนึงเมซูรี่เราส่งทางไหนครับ นี่ครับ ทางว่างสามหมอก็มีรถวิ่งครับ สอบถามมาได้ครับผม ราคาค่อยมาคุยกันครับ อ๋อ ทางยโสก็มีรถวิ่งคือกันครับรถแล่นส่งคือกันนี่นะครับผม สอบถามมาได้หรือ เอฟ ซี ท่านใดสนใจปลาแดดเดียวเฮ็ดให้ก็ได้ครับผมอ่าแต่ว่ามันก็อีกราคาหนึ่งเฮ็ดแดดเดียวนะครับยายเราแข็งแรงเนี่ยยายไว้เจ้าของบ่อปลาได้บ่อยน้อยบ่หน่อยบ่อได้บ่มีสามสิบบ่อของเราเราขยันเลยยายเราสนใจได้ครับปลาที่ได้ขึ้นเราได้นี่ครับนี่นะครับนี่ได้ตัวงามอันนี้เขาเอาหรือบ่เอานี่
เขาบ่เอา
<laughs> เขาบ่เอานี่งามคักเนาะอันเขาเอานี่ก็บ่ตรงคักโอ้ยนี่ครับสนใจนะครับสอบถามได้ครับพ่อค้าแม่ค้าครับใน เอฟ ซี นะครับผมเป็นปลาแดดเดียวได้โอ้ยอร่อยครับปลาปลาทุกมื้อนี่ครับนี่ครับอาหารเม็ดล้วนๆนะครับไม่มีเป็นอาหารสดบ่บ่ได้ใส่อาหารสดครับใส่อาหารเม็ดครับล้วนๆนะครับพี่น้องเป็นอาหารเม็ดนะครับนี่นะกินเป็นตาแสบกับบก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 อุ้ยตัวใหญ่ก็มี
ใหญ่กับสองตัวโลแล้ว
แม่นครับสองตัวโลมีพี่น้องมีปลาสองปลาสามปลาสี่ปลาห้าปลาหกปลาเจ็ดปลาแปดก็มีครับครับตามใส่ลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าสามารถไปขายได้เด้อครับมีรถส่งสุขสาธารณทิศครับยายเราขยันเลยผักบุ้งนี่ไว้ไถปลาอยู่นี่ปลาส้นยามมันร้อนยามมันหยังเนาะยังก็กินผักกินหยังไปนำมันมีหลายบ่อเด้โอ้ยบ่อนี่บ่มีผักฮื้อขึ้นเลยบ่
เกิดขึ้นแล้ว
อันนี้บ่อที่สามครับ
ต้องเอาไม้ไปใส่กินเมียดิ
งามงามครับ
สองก้อน
พ่อค้าสนใจได้เด้อครับเด้อผมได้พอดีกินนี่รุ่นนี้
ทำนี่
แม่นครับ
ทำนี่มันเดี๋ยวบางหน่อยสิแต่ว่าตาขึ้นมาใหญ่ดิ
ว้ายบ่น้อยเด้อครับนี่
อืมตาขึ้นมาใหญ่
ตัวบ่น้อยเด้อพุ่นน่ะ
เดี๋ยวนี้มันสิมีสองตัวโลแล้วก็สามตัวโลสี่ตัวโล
ครบทุกไส้พุ่นน่ะพุ่นน่ะครับพี่น้องเอ้ย
ฮอดห้าตัว ห้าตัวโล
ว่ามันแขบ่อน งาม
นี่เอาอาหาร
ปลางามปลางามพี่น้องครับ
เอามาลองมันเสีย
อาหารเม็ดล้วนๆนะครับ พี่น้องครับ อาหารเม็ดย่ำครับ อาหารเม็ดล้วนๆครับผม โอ้ย นี่เราก็ตื่นมาแต่เช้าอย่างนี้นั่นล่ะคันผู้ใดตื่นสวยนี่ร่างกายเขาแข็งแรงตื่นแต่เช้าสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วปลูกฮอดกล้วยแล้วจักเราดูบ่ดูครับมีกล้วยมีบักสว่างบักฮุ่งครับบักฮุ่ง แล้วพาเราสิปลูกกล้วยด่างอยู่แล้วบ่ปลูกแล้วเขาสิมาลักของเราแล้วว่า
ดังเขาถึงมาลักเอา นี่มันดังอ่ะตัวนั้น
<laughs> เออมันด่างบ่มันเหลืองเท่านั้น <laughs> กล้วยเหลือง นั่นครับบักฮุ่งก็งามเด้อครับพุ่นนะ พุ่น งามนี่บักเขือ
กล้วยกล้วยตัดขายเราก็มีไหนเห็นว่า
นี่ขายได้พร้อมเอาครับอันนี้กล้วยพันธุ์หยังใหญ่
ตัดแล้วได้นั่น
น้ำ น้ำว้าบ่
เออตัดตัดขายหาหกหวีเลย
โอ้งามตัวเหรอ ดีตัวเหรอนี่เบิ่งครับบักฮุ่ง ต้นไม้ใหญ่ๆตรงๆต้นๆ นะครับ
เนี่ยมันย้อนย้อนจะเป็นยังไงบ่
กล้วยบ่ใหญ่ น้ำว้าติ มันก็ต้นใหญ่ดีเถอะ
นั่นเที่ยง
ดูคักเนาะใหญ่ไว้เจ้า
โอ้ยมันก็บ่ได้เฮ็ดยากเนาะ
อืม
บ่เฮ็ดยากแต่ว่า
สิมาลอยเอานอเจ้าจักมืออยู่ดอกนอกล้วย <laughs> งามงามใหญ่เบิ่งเราเราดูเด้อใหญ่ พุ่นครับบักฮุ่งเราปลูกไว้หลายเด้ อันนี้พันธุ์ดำเนินครับตำแซ่บเด้น้อยๆนี่กรอบๆ ครับ โอ้ยงามคักกล้วยเรา พี่น้อง นี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงผู้เฒ่าเนาะ นี่ครับ งามบ่งามครับเราขายหลาย หลายหวีแล้วได้ละว่าหลายเครือหลายหวีแล้วมั้ง ครับ ใหญ่บ่ครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ ป๊อดบ่เป็น สามสี่ กิโลพุ่นบ่หน่วยใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งแต่ <laughs> ใหญ่บักคักเลยครับพุ่นน่ะ ปีกล้วย อืมก็ปลูกไปนำ ครับพี่น้อง ครับ ปลูกไปนำบ่อปลางามงาม ครับ มีกล้วยมีกล้วยโอ้ยปีใหญ่อีหลีพี่น้อง กินได้หมดบ้านหมดเมืองเลย อันนี้ก็บ่อเราอีกได้ฝั่งหนึ่งครับนี่ บ่อปลาของเราอีกเด้อครับ อืม ขนุนหรือบักมี่ ของเราแม่นอีกเด้อครับฝั่งทางนี้ บ่หน่อยเด้ยายเราขยันนี่คือหยัง ยอดบักพร้าว ครับ ปลูกบักพร้าวปลูกหยัง ครับ ปลูกหลายพี่น้อง นั่นน่ะบักพร้าว น้ำปลาก็ขึ้นมาหดนี่เขียวงามครับพี่น้องเอ้ยน้อยหนาบ้านเฮาเอิ้นว่าบักเขียบนี่ผักผักติ้วต้นบักพร้าวเต็มต้นเนาะนี่บักเขือบักเขือเขือคืนครับนี่บักเขือคืนทุบออกแช่น้ำปลากินนี่ว้ายแซ่บเลยพี่น้องนี่นี่ครับต้นบักพร้าวแล้วปลูกหลายเด้พี่น้อง <laughs> เมื่อยเมื่อยมากก็สินอนอยู่นี่อยู่อู่นี่ตัวเมื่อยเมื่อยก็สินอนอยู่อู่แล้วแล้วก็สิกินบักพร้าวน่ะเมื่อยก็นี่แล้วโฮมหมดมื้อหมดเว้นครับพี่น้องโอ้ยนี่ครับบ่บ่ปลาดุกเราอยู่เด่นผมครับบักพร้าวเลี้ยงไก่ครับไว้แต่กินพร้อมเด้ยายเอาเศรษฐกิจพอเพียงมันบ่พอเพียงแล้วรุ่นนี้เศรษฐกิจเหลือเฟือมีทุกแนวยายไปหางรถไถเก่าก็หลายตัวนี้ยายไป
มันมีแต่รถไถไม้ได้ดันมีหางเดียวอยู่หัน
บ่มันคือบ่ได้ใช้
ฮะ
คือบ่ได้ใช้
อันนี้หางเดียวมันนั่นเอาออกเปลี่ยนออก
มันพังบ่
บ่แล้วบ่อยากซ่อม
อิหยังมันซ่อมเครื่องมันบ่หรือรถ
บ่เคียงบ่อันหางมันเดียว
มันพังติ
มันก็บ่พังแต่ว่าท่านหาแนวเบรกแนวเบิกมันใส่นั่นนะ
โอ้
ก็เปลี่ยนอันใหม่ใส่
โอ้เบิ่งในรถไถสูบน้ำเรามีสามสี่คันพุ่น
ไถอยู่สามคันเคียง
อันนี้กล้า
สิ้นสองคัน
กล้าพัก
พักซี่พักอัน
อันนี้เรามี
ซี่เหล้าพักกาด
มีมีหมดทุกแนวเลยเราดูคักเลยเรา
กาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยปลอดสารพิษ
ครับ นี่บักฮุงบุ้ยบักฮุงต้นผูต้นแม่นี่มีดอก
ต้นแม่น่ะแต่ว่า
ออกหน่วยอยู่เด้ครับนี่ออก
เออมันเป็นพันธุ์
นี่มีหน่วยอยู่มีลูกมันอยู่อันนี้ดอกแค่ครับเอ้ยใส่กับต้มบะคอนี่โพดแล้วเด้อนี่แค่นะนี่คือว่าแค่นะนี่นะครับมันว่ามันเศรษฐกิจพอเพียงดอกนี่ <laughs> เศรษฐกิจเหลือเฟือหอมทองเยอะเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศทางบ่อปลา ตื่นแต่เช้าบรรยากาศดีแล้วครับร่างกายแข็งแรงครับโรคภัยก็บ่มีท่านตื่นสวยว่าซั่นเนาะจักแม่นหยังเป็นหยัง คนบ่คือกัน ดอกบักเขือบักพริก ครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องตื่นแต่เช้าเนาะครับเบิ่งบรรยากาศข้างบ่อปลาเศรษฐกิจพอเพียง บ่อปลาช่อนอัน เอฟ ซี ท่านไหน สนใจหรือพ่อค้าแม่ขายเห็นเฟซผมเด้อครับเด้อหรือหมู่ในเฟซผมอยากเป็นพ่อค้าขายปลาช่อนขายปลาดุกปลาหยังหรือปลาหมอปลาหยังปลาเค็งล่ะอันเดียวกันเนาะย่าน่ะปลาช่อนกับปลาคออันเดียวกัน
แม่น
ครับติดต่อมาทางเฟซผมได้เด้อครับผมเออหรือทาง เอฟซี
เฟซ
อยู่ทางไกลอยากขายปลาสิครับ
เฟซผม เฟซผมก็ลูก
ครับ
ลูกลูกน้องกันแพ้วๆอ่ะดิ
<laughs> มี มีส่งทุกทิศทุกทางเนาะยายเนาะมีรถเพิ่นบริการส่งถึงที่พร้อมเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องชมเศรษฐกิจพอเพียงอยู่รอบ่อปลาส่ำนี้แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ